สวัสดีครับ สวัสดีครับผม Chaiwat Soodsakorn นะครับ หรือ บิ๊กจอร์ด ช่อง บาย บิ๊กจอร์ด นี่คือช่อง บาย บิ๊กจอร์ด นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงงาน ที่ผ่านมาและก็กำลังทำอยู่ใน ปีใหม่ นี้ ก็คืองานดินสอสี ต้องย้อนกลับไปนู่นนะครับ เอ่อ เมื่อ สี่ปีที่แล้ว ห้าปีแล้วสิห้าปีที่แล้ว เพราะนี่มันปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบหนึ่งแล้วนะ เอ่อ สี่ปีที่แล้วเนี่ย ขออนุญาตจิบกาแฟสัก สี่ปีที่แล้วเนี่ยผม ห้าปีที่แล้ว ปี สองพันสิบหก เป็นช่วงที่ เอ่อ เศรษฐกิจยัง ยังดีอยู่ แต่ว่าเศรษฐกิจส่วนตัวของผมไม่ ไม่ค่อยดี <laughs> ร้านก็ ขายรูปไม่ค่อยได้ แล้วก็ มันต้องมีแต่รายจ่ายรายจ่ายไง สีเสือก็ไม่ค่อยมี ผมก็เลยเห็นสี ของลูกที่เขาทำกันบ้าน ดินสอสีหรือสีไม้เนี่ย ผมก็เลยเออ เอามานั่งทำ เพราะว่า ผมไปเปิดร้านอยู่ที่สนามหลวงสองเนี่ย ผมเปิดร้านผมจะทำงานที่ร้านคือเขียน นั่งเขียนโชว์ทุกวัน อันนี้พอเวลาไม่มีอะไรทำ ไม่มีสีไม่มีอะไรแล้วก็ มัน มันคนทำงานทุกวันแล้วพอไม่ได้ทำมันอึดอัด มัน มันรู้สึกตัวเองมันเกะกะเนี่ย ผมก็เลยเอาดินสอสีมานั่งทำ แล้วผมก็นั่ง วาด รูปแรกเนี่ย ผมขายไปแล้ว มีเพื่อนซื้อไป เป็น เป็นภาพวิวต้นไม้ ขอบคุณเพื่อนคุณชม ที่ซื้อไป แล้วก็มีรูปที่สองต่อมา ผมก็วาดรูปป่า ใช้ดินสอสี ตอนนั้นผมใช้ เซตเลอร์ลูน่า รุ่นที่เป็นลายเป็นสายรุ้ง นี่คืองานปี สองพันสิบหก ก็วาดไป วาดไปเรื่อยๆ วาดเรือ เรือสำเภาบ้าง ก็ งานที่ใช้ดินสอสีเนี่ยมันใช้เวลาไม่นาน บางรูปก็ สามสี่ ชั่วโมง บางรูปก็วันหนึ่ง อย่างนี้ ก้อนหิน สโตน ก็ใช้เวลาประมาณ สามสี่ ชั่วโมง ก็มี มี บางรูป ใช้ มันเป็นเป็นสีในสูตรระบายน้ำผมก็ลองเอาน้ำมาลูบมันก็เหมือนออกมาเป็นงานแบบสีน้ำต้นกล้วย ก็มี ดอกทิวลิป ทุ่งทิวลิป อันนี้ก็อยู่ในชุดแรกๆทางเดินเข้าป่า นี่คือช่วงในปี สองพันสิบหก Portrait ก็มี Portrait นี่จะเป็น สตีเวนเจอราร์ดในสมัยในชุด ทีมชาติอังกฤษ ก็มีหุ่นนิ่ง Still Life หุ่นนิ่ง ก็เป็น ปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟ เห็นได้ว่า สีก็ยังสดอยู่นะยังยังสดใส มีบางบางรูปผมก็ใช้ สีของ อะไรนะ สีญี่ปุ่น โอ้ คอรีนสียี่ห้อคอรีน อันนี้ก็เป็น มุมหนึ่งมุมพักผ่อนของ บ้านพักของอาจารย์สาโรจน์อนันตอวยพร ครับ ก็เป็น portrait ม้า นี่คือปี สองพันสิบหก เริ่ม เริ่มดีแล้วมีงานเริ่มมีงานเข้าผมก็ไปเขียน สีน้ำมันสีอะคริลิก ก็ทำงานไปผ่านไปจนเมื่อปีที่แล้ว ก็มัน มันนึกนึกถึง คือเริ่มจากผมนั่งทำสเก็ต ทำ sketchbook เป็นสีน้ำมัน แล้วก็นึกถึง มันขนาดเดียวกัน sketchbook ก็นึกถึงดินสอสีขึ้นมา ก็เลยมานั่งดูผลงานชุดที่ผ่านมาเนี่ย เออแล้วก็เลยกลับมานั่ง เริ่ม นึกอยากวาดแล้วก็พอดีเดินไปเจอ สีในบิ๊กซี เป็น Master Art X Series เออไม่ใช่บิ๊กซี เห็นที่บิ๊กซีอ่ะแต่ยังไม่ได้ซื้อแต่มาเห็นที่ ศึกษาภัณฑ์ก็เลยซื้อกล่องเล็กๆมาทดลองใช้ดู มันเป็นแบบ หัวท้ายมีสองสีด้ามหนึ่งหนึ่งด้ามสองสีหัวท้าย แล้วก็เลยมาเริ่มวาด ก็นึกถึงน้องๆพ่อช่างก็วาด อาหาร ในวิชาเรียนเขาก็วาดอาหารด้วยสีน้ำมัน ผมก็เลยเออมาลองดินสอสีดูบ้าง ก็เลยเริ่มแรกก็ถึงตำถาด อาหารอีสานฟิวชั่น ก็ดูแล้วเออมันมัน คือมันด้วยความที่ดินสอสีเนี่ย มันเป็น สิ่งเล็กๆที่มันสามารถเก็บรายละเอียด ทุกอนูแล้วก็มีเป็นบ่งบอกถึงความเพียรพยายามที่ว่า มันเริ่มจากเล็กๆพื้นที่เล็กๆจนเป็นพื้นที่ใหญ่ๆ ที่ได้ตามต้องการมันก็ ต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะ มากทีเดียว แต่ทั้งทางผมก็เริ่มมา เป็นซีรีส์ ซีรีส์อาหาร คือทำแล้วมันรู้สึกมัน มันสนุกดีอ่ะมันชอบก็เลย ทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันเป็นกะเพราไก่ไข่ดาว แต่ตอนนี้ทำอยู่ในไซส์กระดาษ เอ สาม ไปก่อน เดี๋ยวก็คงมี เอ สอง เอ หนึ่ง อะไรไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็น ขนมจีนน้ำยาป่าครับ ขนมจีนน้ำยาป่าก็มาต่อด้วยเย็นตาโฟสีสันก็เริ่มเข้มข้น สีของ Mazda Series S Series เนี่ยสีสดดีมากผมชอบ ค่อนข้างดีอ่ะแล้ว ผมเลือกตัวนี้มันจะเป็นแว็กมันไม่ต้อง ผสมน้ำเอ้ยไม่ไม่ใช่ระบบระบายน้ำมันจะมีความสดของสีมากกว่า แล้วก็ ด้วย บะหมี่แห้งหมูแดง ผมโพสใน Facebook เพื่อนก็แซว ฝืดคอขอน้ำซุป <laughs> แสดงว่าเขาแซวก็เห็นว่ามันมัน มันน่ากินมันเข้าปากมันให้ความรู้สึก แล้วก็ทำข้าวหมูแดง ข้าวหมูแดงนี่เป็นอาหารจีน มีความฉ่ำเยิ้มของน้ำราดมีความเงา มัน มันก็บ่งบอกว่าดินสอสีมันทำอะไรได้เยอะมาก คือไม่จำเป็นต้องสีน้ำมันสีอะคริลิกอย่างเดียว ดินสอสีก็ทำได้ อันนี้ก็เป็นอาหารเหลาอีกชนิดหนึ่งนั่นก็คือกระเพาะปลา สีสดๆนะครับ แล้วยัง ยิ่งทำก็ยิ่งสนุกนะครับอาหารเนี่ย และนี่ก็คืออาหารที่ดังทั่วโลกนั่นก็คือผัดไทยกุ้งสดผัดไทย ชาวต่างชาติรู้จักผัดไทย ขนาดอารอนแรมซี่ คริมชื่ออะไรนะ เชฟมิชลินเนี่ยยังต้องมาฝึกทำผัดไทยอ่ะคุณคิดดูว่าผัดไทยเรามันยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับผัดไทยวางอยู่บนใบตองมีน้ำตาลทรายถั่วป่นพริกป่นมะนาวนะต้นหอม แล้วก็ดู น่ากิน มี อันนี้ก็เป็น อันนี้คือล่าเมื่อเสร็จเมื่อเมื่อวานเป็น ต้องถือว่าเป็นเป็นปีใหม่ เมื่อเพราะว่าเสร็จเมื่อวันที่หนึ่งนะคือผัดหอยลาย น้ำพริกเผา นะครับคุณพี่บุญชูวงสุวรรณ ให้เครดิตว่าผมเป็นเชฟนักปรุงอาหารวันนี้ก็เปรียบเสมือนอาหารตา ชื่นชมไปดูและนี่คือล่าสุด มาสายหวานมั่งแบบเชฟไก่ <laughs> ไอศครีมบลูเบอร์รี่ไอศครีมสตรอเบอรี่บนถาดวัฟเฟิล ตะกร้าวัฟเฟิล หวานหวาน แล้วก็มี hot plate มี hot plate รูปพระ หลวงพ่อสดที่ผมทำ หลวงพ่อสด ก็เรียกพุทธจารย์โตพรหมรังสี ก็แบบหวานหวานหน่อย ท่านพุทธทาส พวกนี้เราใส่กรอบที่หลังง่ายแล้วก็มีรูป น้องหมา ชานมไข่มุก <laughs> ก็มีอาจารย์ผม ศิลปินกับการทำงาน อาจารย์ทศพรจันทร์สุข นี่คือผลงานดินสอสี ที่ผมก็คงจะจะทำต่อไปเรื่อยๆ ทำ เป็นงานส่วนตัวเก็บไว้เพื่อไว้แสดงงานได้ นะครับเราก็จะทำให้ คนทั่วไปได้เห็นศักยภาพของ สีระดับนักเรียนอย่าง Master Art และสีหลายๆยี่ห้อที่ผมนำมาใช้เนี่ยด้วยราคา กล่องหนึ่งร้อยกว่าบาท กระดาษ ร้อยปอนด์ ราคาก็ ด้วยด้วยเกรดนักเรียนราคาประมาณ แผ่น เอ หนึ่ง ก็อยู่สิบเจ็ดบาทสิบแปดบาทยี่สิบบาทอะไรประมาณนี้ แล้วก็มาแบ่งเป็นสี่แผ่นก็จะได้ขนาด เอ สาม เท่านี้ สร้างผลงานไปเรื่อยๆก็ ติดตามผลงานไปเรื่อยๆนะครับกับผม จอร์จชัยวัฒน์ในช่อง Big George YouTube ช่อง Big George แห่งนี้ครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ